สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ วันนี้เมกาน้องมิชชี่ แล้วก็น้องโฟกัส เรามาเล่นเกมกันดีไหม
ดีค่ะ
เกมนี้ชื่อว่า วงล้อเสี่ยงดว
เย้
ง พวกเราช่วยกันทำวงล้อซะเหนื่อยมาก ผ่านไปสามชั่วโมงเพิ่งจะเสร็จนะคะ อ่ากติกาก็คือว่าเราจะหมุนวงล้อนะคะ ถ้าสีของวงล้อเลขไหนก็ตามมาตกอยู่ที่ดอกไม้ไหนชี้ดอกไม้สิคะ
ดีค่ะ
ค่ะอ่าตกอยู่ที่ดอกไม้ก็จะได้ตัวนั้นนะคะ แล้วเราก็จะมาดู
ของเรา
ของรางวัลมีอะไรบ้างอ่าเมกาบอกสิ
มี มะนาว แล้วก็
เบอร์หนึ่งนะคะ
แล้วก็มีอะไรนะแค่รีวิว
มะนาวหนึ่งลูกนะ เบอร์สองเป็นอะไรเอ่ย
เป็นกระเป๋านะคะ แล้วก็มีปากกา แล้วก็เอ่อ
โอ้ น่ารักจัง
มีหนึ่งยางรัดผมนะคะ
อยากได้
ส่วนที่เหลือเราจะไม่บอกดีกว่าเซอร์ไพรส์
โอ้ อังเปาเบอร์สามเหรอ แล้วเบอร์สี่เป็นอะไรเอ่ย
ยางรัดผมค่ะ
ยางรัดผม
แล้วก็ติดตุ๊กแก
โฟกัสอยากได้สิ ตีนตุ๊กแกติดผมเนาะ
นี่ติดตุ๊กแก
ส่วนห้าก็จะเป็นอุปกรณ์อนามัยค่ะ
อ่ามีอะไรบ้างเอ่่ย
นี จะมีอันนี้ถุงเราแถมให้นะคะ มีหน้ากากอนามัยเจลล้างมือ
หน้ากากอนามั ย เจลล้างมือ
ส่วนอันนี้นะคะเราแถมให้
อ่า ถุงคริสต์มา
ยายานี้
ส ค่ะ
แล้วก็หกลงบทลงโท
ไอ้ยา
ษ แป้งนะคะเราจะโดนแป้งทาใส่ตัว
แป้ง โอ้ย
เจ็ดอ่างเปา
โอ้ย
อ่างเปานะคะไม่ได้ตั้งใจ
เลขเด็ด เลขเด็ดนะ
ส่วนเลขแปดนะคะ ลูกโป่งน้ำแต่คือมันเออ
แฟบไปหน่อย
แฟบแล้วนะคะ
แฟบแล้วได้ได้ อันนี้คือเสี่ยงโชคไม่ดีเนาะเลขแปด
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยโอนอยออกกันนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครออกก่อนก็ได้เริ่มก่อนเลยนะคะ มา
อืม
เอาน้อยออกเอาน้อยออก
ฉันได้เริ่มคนแรก
เริ่มคนแรกนะคะ วันที่สองเอาน้อยออก
โอ้น้อย เออดีงานนี้
ไป ยิง
ชุบชุบ
เอา
คนที่สาม
คนที่สี่ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มหมุนวงล้อกันเลยค่ะคือโฟกัสค่ะ โอเค
โอเคงั้นเริ่มหมุนเลยก็แล้วกัน
เอ่ม
เลขแป
แป
ด
ด
อืมมาโฟกัส
ต่อไปนะคะ โฟกัสก็จะโดนลูกโป่งน้ำเดี๋ยวมิก้าจะเป็นคนปาก่อนนะคะ
ลูกโป่งน้
อืม
เอ้ยเวก้าออกไปเลยขี้โกง
ำปลาเลย
อ้าววายวาย
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่นะคะไม่แตก
เอาใหม่นะคะถ้าไม่แตกก็ต้องปาใหม่ค่ะ
แล้วตาเลยต่อต่อเลยต่อเลยต่อเลย
โดดไม่เท่าไหร่
เอาไม่โดนได้แค่เก็บยายเหรอ
เดี๋ยวฉันทำอะไรให้ดูนะลองปาไกลๆกันหรอเฮ้ย ไม่แตก
เดี๋ยวไปหยิบมาใหม่นะคะแล้วเพื่อจะปา
เราเอาเป็นลูกสีฟ้าเลยดีค่ะ เอาลูกสีฟ้าเถอะ
เอาไม่ไป
เอาลูกสีฟ้าเถอะเอาลูกสีฟ้า
ก็ไปอย่างเงี้ย
เออปาไปเถอะ
ไอ้ฉันต้องยืดตัวเท้าไว้แบบนี้
ปายังไงก็ได้อะ
เดินไม่เดินเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ มันจะได้โดนไง แล้วก็ปาไว้ใส่พื้นมัน
โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาปากันเลยเอาไม่แตก
เอาไม่เจ็บ
ไม่แตกนะคะ
ปาใส่เท้านะคะ
เจ็บเจ็บแกเจ็บ โอ๊ย
อย่าอย่านะคะอย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวเรารู้ละมันเจ็บ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ต้อง
ปลาใส่เท้านะคะ
อย่า
หนึ่ง
แรงๆเลยแรงๆเลย
โกงอย่าโกง
หนึ่งสอง
เท้า
ไม่ใส่ใส่มือเออมา
เดี๋ยว
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามโดนแค่มือฉัน
อันนี้ก็คือบามิก้า
ไม่ได้
ค่ะไม่กล้าค่ะ
มา
เดี๋ยวฉันจะเอาแป้งโรยสิเธอค่ะ
ได้เลขอ๋อหมุนใหม่นะคะ
เจ็ด
หมุนใหม่
หมุนใหม่หมุนใหม่
เจ็ด
เลขเจ็ดนะคะ
อ้าวเจ็ดอะไรนะอ้าวนี่มูลค่า
คุณละค่ะ ขอด้วย
มูลค่า
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่ง เย้
โอเคค่ะและ
ต่อไปเนาะคนต่อไปค่ะ
ค่ะ คนต่อไปก็จะเป็นลิชชี่ค่ะ มานี่ค่ะคุณนาย
เริ่มหมุนกันเลยนะคะ
สาม
โอ้
โอ้ my god เลขสอง
เลขสอ ง
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ลิชชี่ได้อะไรเอ่ยชนะ
โอ้โห
เดี๋ยวเรามาแกะกันดู
อันนี้ก็เป็นถุงสิบด็อกนะ
เออถูกใจลิชชี่เล
หง
เดี๋ยวเรามาดู
ย
นี่
โหลิชชี่ชอบของ
โอ้ แล้วก็เป็นหนังยาง
ย
หนังยาง
แล้วก็มี
สวยอ่ะ
หนังยางอีกแล้ว
หืมกอมไก
มีอะไรอีก
ยางรัดผมแล้วก็จะมีเป็นปากก
แล้วก็ มีปากก
กาสองแ
า
า
ท่ง
สองแท่งจ้ะไม่ใช่สามแท่ง
แล้วก็มีอันนี้อีกนะอันนี้
อืมและตาต่อไปก็จะเป็นของ
อืม ไบรท์
ไบร ท์เชิญค่ะคุณเจ้าของไบรท์นะคะ เชิญค่ะคุณนาย
ได้เลขสา
สามสอ ง
ม
อะไรนะ
สาม
สามก็จะเป็นอ่างเปา
อ่างเปามูลค่าเท่าไหร่
เอ่ยมูลค่า
ตือดือดือ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่ง
นี่นะคะ
ตาต่อไปก็จะเป็นของโฟกัสเองนะคะงั้นเราจะมาเริ่มหมุนกันเลยนะคะ หนึ่งสองสาม
สองสาม
ได้เลย
ได้เลย
อะไรนะ
มะนาว
อื
ก็ต้องกินให้หมด
โอ้
ม
นะคะ
มะนาวลูกหนึ่งเลยนะ
ลูกหนึ่ง
บีบใส่ปากนะคะ อย่างนี้เลย
ลูกใส่ปากเอาอีก เอาอีก เอาอีก
รู้สึกยังไงบ้างโฟกัส
รู้สึกเปรี้ยวค่ะ
สู้ไม่สู้ อีกสองชิ้นค่ะ
ก็ อ้าวอีกทีนึงเอามา
โอเค
ขอกินดิ
อืม
อืม
อยากกินอ่ะ
โอ้ย ขอน้ำหน่อยไหม
ไม่ได้ค่ะ
อุ้ยกระเด็น
อุ๊ยเปรี้ยวมาก
อืม
ถึงกับน้ำตาจะไหลนะคะทุกคน
เปล่าอยู่น้ำ ฝืดคอ
โอเคนะคะแล้วก็เหลือของอีก
ก็ เป็น
3 อย่างนะคะ นี่เมกาอยากได้อันนี้อ่ะ
ลิชี่ก็อยากได้อันนี้เบอร์ห้า
เหมือนกันเลย
โอเค เดี๋ยวเราไปเสี่ยงดวงกันเลยนะคะ
จะมา เดี๋ยว
โอเค มาเข้าเหมือนกัน
หนึ่งสองสามได้เบอร์อ๋อ
สอง
หมดแล้วนะคะ
หมดนะคะ เริ่มใหม่นะคะมามันก็เอาใหม่
ตามไม่กล้าไม่กล้าเบอร์สี่
โอ้
เป็นอันนี้นะคะ
ย
นี่เป็นถุง Merry Christmas นะคะ
มีอะไรบ้างคะ
อ่า เปิดกันเลย
แล้วก็มีเตีนตุ๊กแกนะคะ
เอ้ย มีติ๊ตุ๊กแก
มีตุ๊กแก
แล้วก็มี
กับหนังยา
หนังยางนะคะ
ง
โอเค
เดี๋ยวเก็บให้เอ๊ะเมก้ามานี่เลยแกมาออกจากห้องเลย
เหลืออีกสองอย่างนะคะ
เกิดสองอย่างนะคะ
ก็คือของรางวัลกับบทลงโท
อันนี้ค่ะ กับ เอ
ษมา
อ
อ่า
ตาต่อไปก็จะเป็นของลิชชี่
ตาชื่อก่อน
ที่นะคะ
นะคะ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง เบอร์สาม
สา มหมดไปแล้วค่ะ
สามแล้วหมดแล้ว
ไม่เอาค่ะ
อีกรอบนะคะ
หมุนใหม่นะคะค่อยๆหมุนนะ
ตาต่อไปเออ
ต่อ ไปก็ตาดิชี่นะคะ เดี๋ยวมาหมุนกัน
ลิชชี่นะ
เบอ ร์
เบอร์ห้า
ห้า
อะไรเนี่ย
เครื่องหน้ากากอนามัยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะ
อันนี้ถูกเปล่า
อันนี้ถุงเปล่าค่ะถุงแถม
อันนี้ถุงแถมนะคะ
อันนี้เป็นหน้ากากอนามัย
ค่ะอันนี้หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์แล้วก็
เจลล้างมือ
ก็ถุงสิบล็อก
ถุงซีล็อกมีตีน
แล้วก็
มี
ตุ๊กแก มีตีนตุ๊กแกกับหนังยางด้วยค่ะ
แล้วก็มี หนังยาง
ว้าว
โอเค
และก็น่าจะใช่นะคะ คนสุดท้ายที่จะโดดแบน
โด น
คุณไปค่ะ
ไม่ต้องหมุนแล้วนะคะ เราก็รู้แล้วเพราะเหลืออันสุดท้ายนะคะ
เราจะออกมาข้างนอกกันก่อนเลยนะคะ คุณแม่คะคุณเชิญค่ะข้าวข้างนี้ฉันหายไปไหน
ของเราก็คือ
คุณไบร์ทค่ะ เขาจะได้โรยแป้งคนแรกก็ให้คุณเมกาค่ะโรยแป้งก่อนค่ะลิจี้ครับมานี่ค่ะ
โอเค พอแล้วนะ
คนที่สองก็จะเป็นฉันค่ะ
อ้อเข้าหัวหมดแล้วทุกคน
โอเค
ต่อไปตา
คนต่อไปเป็นคนที่สองก็คือฉันนะคะ